นางสาวสิรินาถใจมั่น อธิบดีกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์และคณะเดินทางไปยังโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการร้อยเอ็ดจังหวัดร้อยเอ็ดเพื่อมอบห้องสมุดอาเซียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยมีว่าที่ร้อยตรีพรเทพโพพันธ์ผู้อำนวยการโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการร้อยเอ็ดเป็นผู้รับมอบสำหรับห้องสมุดอาเซียนเฉลิมพระเกียรติสร้างขึ้นเพื่อเป็นแหล่งเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับประชาคมอาเซียนหรือ เอ ซี และประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือ เอ อี ซี ของโรงเรียนและชุมชนใกล้เคียงรวมทั้งสถาบันการศึกษาและประชาชนที่สนใจเป็นโครงการของกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศเพื่อร่วมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสมหามงคลดังกล่าวโดยมอบให้แก่สถานศึกษาในภูมิภาคต่างๆรวมเจ็ดแห่งซึ่งจะดำเนินการส่งมอบให้แล้วเสร็จทั้งหมดภายในสิ้นปีนี้ รองประ